อ๋อไม่เคยครับครั้งนี้เพิ่งครั้งแรกครับ คาดหวังว่าจะได้ความรู้แล้วก็ความแม่นยำในการที่ลงทุนทั้งสองขาได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ ตอนนี้ลงทุนแค่ตัวของ Index Future อย่างเดียวครับ
Index Futures
เพราะคิดว่ามันมีสภาพคล่องสูงแล้วก็มีเหมือนจำนวนคนเล่นที่เยอะกว่าเน้นพื้นฐานเป็นส่วนใหญ่ครับ
อือฮะ
แล้วก็เน้นเป็นเรื่องๆไปเลยอย่าไปเอาเยอะหลายเรื่อง
ค่ะ
ข้อสำคัญเลยคือมีวินัยแล้วก็อย่าโลภ ก็ต้องเลือกครับว่าจะเล่นเป็นแบบว่าเน้นเป็นการลงทุนแบบว่าสงวน ว่าเราลงทุนหุ้นแล้วจะมา short long TFEX อะไรพวกนี้หรือว่าจะไปแบบเก็งกำไรอย่างเดียว น่าจะมานะครับครั้งที่สามเดือนตุลา
ค่ะ